ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด 200 กรัม ห่อละ 299 บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ อ้างป่วยหนักแต่มีแรงนับเงิน แอมมี่ค่ะมีการอัปเดตเงินบริจาคสุดท้ายเจอ 3 นิ้วทวงถาม ช่วยเหลือเด็กโดนยิงกลางม็อบกลับเงียบค่ะ สืบเนื่องจากกรณีค่ะเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกได้มีการนัดไต่สวนคำร้อง ขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว นางสาวปนัสยาสิทธิจีรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง จำเลยที่ 5 นายภานุพงศ์หรือว่าไม้จัดนอกจำเลยที่ 6 และก็นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่เดอะบัตเทอร์บูจำเลยที่ 17 ในคดีหมายเลขดำอ 287/2564 คดีการชุมนุมปักหมุดสนามหลวง เมื่อวันที่ 19 ถึง 20 กันยายน 2563 โดยทนายความค่ะ และก็มารดาของแอมมี่จำเลยที่ 17 ได้มีการแถลงร่วมกัน พร้อมกับมีการอ้างค่ะส่งใบรับรองแพทย์ว่าแอมมี่จำเลยที่ 17 มีอาการเจ็บคอไอไม่สบาย ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนนทเวชจังหวัดนนทบุรี และแพทย์มีความเห็นว่าจำเลยที่ 17 มีความดันสูง ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล จึงมาศาลไม่ได้ศาลเห็นว่ากรณีนี้จึงถือว่าแอมมี่จำเลยที่ 17 ได้แจ้งเหตุขัดข้องที่ไม่สามารถมาศาลแล้ว น่าจะป่วยจริง จึงมีเหตุสมควรที่ไม่มาศาลทั้งนี้ในช่วงเย็นค่ะของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 พบว่าในเพจ Facebook The Bottom Blue แอมมี่ค่ะได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับโตโต้หัวหน้ากาดวีโวพร้อมกับระบุข้อความว่าผมขอโตโต้ถ่ายรูปด้วย แล้วส่งไปในไลน์ไผ่ดาวดิน แม้ไผ่จะยังไม่มีโอกาสได้ตอบกลับ เพราะตอนนี้ยังติดอยู่ในเรือนจำ แต่ผมหวังว่าไผ่จะได้ออกมาในเร็ววัน และคงจะมีรอยยิ้มเมื่อได้เห็นภาพนี้ การจับมือระดมทุนเพื่อการต่อสู้ครั้งล่าสุดระหว่างศิลปิน และกลุ่มการเคลื่อนไหวราษฎรสไตรแบ็กเป็นภาพที่สวยงาม มันบ่งบอกถึงการยึดครองทางวัฒนธรรมที่เราได้ทำสำเร็จขอขอบคุณพลังขับและราษฎรทุกท่านจากหัวใจคณะมาศและแอมมี่ค่ะก็ได้มีการอัปเดตยอดเงินบริจาคว่ามีจำนวน 499,839 บาทแล้ว หลังจากเจ้าตัวค่ะได้มีการโพสต์ระดมทุนไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่รุ้งปนัสยาถูกถอนการประกัน และก็ต้องกลับเข้าเรือนจำ โดยพบว่าโพสต์ดังกล่าวค่ะถูกลบไปแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์จากมวลชนในม็อบเข้ามาเล่าถึงเรื่องของเด็กที่ถูกยิงระบุว่าขอใช้พื้นที่อัปเดตอาการน้องที่ถูกยิงที่อังรีดูนังเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหน่อยนะคะ อาการน้องวันนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ยังคงใส่เครื่องช่วยหายใจ เพราะเสมหะยังไม่หมดค่ะ ส่วนแผลที่อกยังไม่ได้เย็บปิด ตัวน้องยังอยู่ในห้อง ICU และห้ามใครเข้าเยี่ยม นอกจากญาติ ถ้าใครอยากทราบอาการกดติดตามเฟซของเราได้ค่ะ เราตามข่าวน้องเขาแบบรายวัน แล้วก็เป็นคนเดียวที่มีข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ ทั้งนี้ค่ะ พบว่าทางด้านของพรรคก้าวไกลก็ได้มีการยื่นกระเช้าผลไม้ฝากเยี่ยมเด็กรายดังกล่าวแล้ว แต่เมื่อมีคอมเมนต์นี้โผล่มาในโพสต์ของแอมมี่ค่ะ แอมมี่ก็ทำการตอบคอมเมนต์แล้วก็มีการกดปักหมุดเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจจากบรรดาม็อบด้วยกัน อย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 ศาลได้มีการกำหนดนัดฟังคำสั่งการขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวเวลา 13:30 น.ก็ทำให้น่าติดตามว่าครั้งนี้แอมมี่เดอะบัตเทอร์บูจะไม่ได้ไปศาลอีกหรือไม่
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ